โรงเรียนบ้านละเวี้ยแปลงคูรุราชบำรุง ตั้งอยู่หมู่ที่ 3 บ้านโคกประเดียก ตำบลละเวี้ย อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์ ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 1 เมษายน พุทธศักราช 2471 บนพื้นที่ 43 ไร่ 2 งาน 10 ตารางวา เขตบริการทางการศึกษา 5 หมู่บ้านคือ หมู่ที่ 1 หมู่ที่ 2 บ้านละเวี้ย หมู่ที่ 3 บ้านโคกประเดียก หมู่ที่ 11 บ้านกันงา และหมู่ที่ 4 บ้านละเวี้ยน้อยศรีสุข ตำบลเขาดินเหนือ อำเภอบ้านกรวด โรงเรียนบ้านละเวี้ยแปลงคูรุราชบำรุง เปิดทำการเรียนการสอนระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวนนักเรียน 402 คน ก่อนประถมศึกษา 55 คน ระดับประถมศึกษา 224 คน มัธยมศึกษาตอนต้น 123 คน จำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 23 คน ประกอบด้วย ผู้อำนวยการโรงเรียน รองผู้อำนวยการโรงเรียน ข้าราชการครู 17 คน ครูอัตราจ้าง 1 คน เจ้าหน้าที่ธุรการ 1 คน นักการภารโรง 2 คน คำขวัญโรงเรียน การศึกษาดี กีฬาเด่น เน้นคุณธรรม นำพัฒนา ปรัชญาโรงเรียน ณัฐิปัญญา สมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี อัตลักษณ์โรงเรียน ยิ้ม ไหว้ ทักทาย น้ำใจงาม เอกลักษณ์โรงเรียน สะอาด บรรยากาศร่มรื่น น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน วิสัยทัศน์โรงเรียนบ้านละเวี้ยแปลงคูรุราชบำรุง เป็นโรงเรียนในโครงการ โรงเรียนคุณภาพประจำตำบล จัดการศึกษาให้มีคุณภาพและมาตรฐานสู่ระดับสากล บนพื้นฐานความเป็นไทย และดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงสร้างการบริหารงาน นายสุธีรพันธ์ ภูลผล ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านละเวี้ยแปลงคูรุราชบำรุง นายคมสันพลพุทธา รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านละเวี้ยแปลงคูรุราชบำรุง นางขวัญเรือนศิริรมยานนท์ หัวหน้างานบริหารวิชาการ นางอรนภาอนุสิทธิวงศ์ หัวหน้างานบริหารงานการเงินและสินทรัพย์ นางชุติมนต์สิริพงศ์ หัวหน้างานบริหารงานบุคคล นางดวงพรสุดสกุลเบญจมาศ หัวหน้างานบริหารทั่วไป แนวทางการดำเนินงานและผลการปฏิบัติงาน แนวทางการดำเนินงานตามกรอบนิเทศติดตามผลการจัดการศึกษา การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงาน 1. ด้านคุณภาพผู้เรียน ผลการประเมินคุณภาพนักเรียนประจำปีการศึกษา 2562 เปรียบเทียบระดับประเทศของระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 2 ผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน RT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ปีการศึกษา 2562 โรงเรียนบ้านละเวี้ย รวมทั้งสองด้าน ร้อยละ 57.07 ลำดับที่ 195 ของเขตพื้นที่การศึกษา ผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน NT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2562 รวมทั้งสองด้าน ร้อยละ 46.65 ลำดับที่ 130 ของเขตพื้นที่การศึกษา ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2562 โรงเรียนบ้านละเวี้ยรวมเฉลี่ยทั้ง 4 กลุ่มวิชา ร้อยละ 29.79 ลำดับที่ 209 ของเขตพื้นที่การศึกษา ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2562 โรงเรียนบ้านละเวี้ย รวมเฉลี่ยทั้ง 4 กลุ่มวิชา ร้อยละ 35.04 ลำดับที่ 22 ของเขตพื้นที่การศึกษา แผนการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนปีการศึกษา 2563 การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เป็นภารกิจที่สำคัญที่สุดของสถานศึกษา ซึ่งสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา มีบทบาทหลักในการสนับสนุน ส่งเสริม อำนวยการให้โรงเรียนได้ดำเนินการเพื่อพัฒนานักเรียนทุกคนที่ได้เข้าเรียนและจบการศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ และคุณภาพสูงตามเกณฑ์ เป้าหมายและมาตรฐานของหลักสูตรให้นักเรียนได้พัฒนาเต็มศักยภาพ เป็นรายบุคคลและทุกคน การกำหนดแนวคิดในการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา การศึกษาขั้นพื้นฐานระดับชาติครั้งนี้ โรงเรียนบ้านละเวี้ย ได้นำแนวคิดของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 2 มากำหนดโมเดลในการยกระดับคุณภาพการศึกษา โดยตั้งเกณฑ์โรงเรียนจะต้องมีผลการทดสอบโอเน็ตเพิ่มขึ้นทุกรายวิชาไม่น้อยกว่า5% นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ทุกคน อ่านหนังสือออกเขียนได้สื่อสารได้ ตามโครงการพัฒนาการอ่าน การเขียนและการสื่อสาร การพัฒนาการอ่านออกยกชั้น มีการดำเนินการดังนี้ 1. ประชุมคณะครู คณะกรรมการสถานศึกษา วางแผนการดำเนินการอ่านออกยกชั้น 2. ประชุมผู้ปกครองนักเรียนเพื่อชี้แจงนโยบายการอ่านออกยกชั้น 3. การพัฒนาการอ่านออกเขียนได้โดยครูประจำชั้น 2. ด้านครูผู้สอน ครูและบุคลากรใช้นวัตกรรม สื่อเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการเรียนรู้ทั้ง 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ การจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ผู้เรียนต้องอาศัยกระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลาย เป็นเครื่องมือที่จะนำตนเองไปสู่เป้าหมายของหลักสูตร ให้ครูมีความสามารถในการออกแบบการจัดการเรียนรู้ เพื่อให้ผู้เรียนได้พัฒนาเต็มศักยภาพ และบรรลุตามมาตรฐานการเรียนรู้ 2. ครูและบุคลากรดำเนินการวิเคราะห์มาตรฐานและตัวชี้วัด พัฒนาผู้เรียนให้เกิดความสมดุล เรียนรู้ 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ ในแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ ได้กำหนดมาตรฐาน ตรวจสอบเพื่อประกันคุณภาพการจัดการศึกษา สามารถพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพ ตามที่มาตรฐานการเรียนรู้กำหนด จัดทำหน่วยการเรียนรู้ จัดการเรียนการสอน และเป็นเกณฑ์สำคัญสำหรับการวัดและประเมินผล เพื่อตรวจสอบคุณภาพผู้เรียน 3. ครูและบุคลากร วิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล การวิเคราะห์ผู้เรียนเพื่อศึกษาผู้เรียนเป็นรายบุคคล มีความสำคัญและจำเป็น เพื่อนำข้อมูลไปช่วยเหลือ แก้ไข ส่งเสริม และสนับสนุน ให้ผู้เรียนมีการพัฒนาได้อย่างเหมาะสม เต็มศักยภาพของแต่ละบุคคล และมีความสุขในการเรียน 4. ครูและบุคลากรวิเคราะห์ข้อสอบ และจัดกลุ่มข้อสอบเพื่อการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน การวิเคราะห์ข้อสอบเป็นการตรวจสอบคุณภาพของข้อสอบเป็นรายข้อ เพื่อพิจารณาว่าข้อสอบแต่ละข้อนั้น มีระดับความยากหรือค่าความง่าย และคำอำนาจจำแนกของข้อสอบ 5. ครูโรงเรียนบ้านละเวี้ยมีการพัฒนาตนเอง และมีผลงานเชิงประจักษ์ในปีการศึกษา 2563 6. ครูเป็นผู้มีจรรยาบรรณวิชาชีพ ส่งเสริมและปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ถูกต้องเพื่อผดุงเกียรติและสถานะของวิชาชีพ โดยการยึดจรรยาบรรณต่อตนเอง ต่อวิชาชีพ ต่อผู้เรียน ต่อผู้ร่วมประกอบวิชาชีพ และต่อสังคมในการทำหน้าที่ของครูให้สมบูรณ์ คุณภาพด้านผู้บริหาร 1. ผู้บริหารเข้าร่วมประชุม ร่วมกิจกรรมด้วยตนเองทุกครั้ง 2. ส่งงานที่ได้รับมอบหมายตรงเวลาทุกครั้ง 3. การมีส่วนร่วมในกิจกรรมของเขตพื้นที่ หน่วยงานต้นสังกัด 4. ส่งเสริม สนับสนุน ครูในการใช้นวัตกรรม สื่อ เทคโนโลยี ในการจัดการเรียนการสอน 5. ผู้บริหารมีผลงานเชิงประจักษ์ 6. สถิติการได้รับการพิจารณาความดีความชอบของผู้บริหารสถานศึกษา 7. ผู้บริหารมีจรรยาวิชาชีพ คุณภาพด้านสถานศึกษา สถานศึกษาดำเนินโครงการ กิจกรรมที่ส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรมที่หลากหลาย และมีการสร้างเครือข่ายการพัฒนาอย่างต่อเนื่องเป็นระบบ มีรางวัลรองรับ โรงเรียนบ้านละเวียแปลงโครูราชบำรุง ให้ความสำคัญของการปลูกฝัง สร้างสรรค์คุณธรรม จริยธรรม ให้กับนักเรียนทุกคน นักเรียนเป็นคนดี มีคุณธรรม และได้รับยกย่องให้เป็นต้นแบบแห่งความดี และได้รับรางวัลโครงการประกวดคุณธรรมพื้นฐาน 12 ประการ ชนะเลิศอันดับ 2 2. สถานศึกษามีการดำเนินการตามโครงการพิเศษของเขตพื้นที่ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เช่น การอ่าน การเขียน และการสื่อสาร โครงการพัฒนาการอ่าน การเขียน และการสื่อสาร การนำนโยบายขับเคลื่อนการอ่านออก เขียนได้ และการสื่อสารมาดำเนินการ โรงเรียนบ้านละเวียแปลงครูราชบำรุง ได้ดำเนินการพัฒนานักเรียนด้วยรูปแบบการจัดกิจกรรม โดยเน้นนักเรียนเป็นสำคัญ ด้วยวิธีการที่หลากหลาย ให้ตรงกับปัญหาของนักเรียนเป็นรายคน รายชั้นเรียน ได้พัฒนาอย่างเต็มศักยภาพ 3. สถานศึกษามีสภาพแวดล้อมที่สะอาด ร่มรื่น น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน และปลอดภัย มีกิจกรรมด้านการจัดการสิ่งแวดล้อมเพื่อเสริมสร้างบรรยากาศที่อำนวยต่อการเรียนรู้และการปฏิบัติงาน 4. สถานศึกษานำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการบริหารจัดการและการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ยั่งยืน โรงเรียนบ้านละเวี้ยได้นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาเผยแพร่เพื่อเป็นการสร้างความรู้ความเข้าใจแก่ผู้บริหาร ครูและบุคลากรทางการศึกษา นักเรียนตลอดจนผู้ปกครองและคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน 5. โรงเรียนต้นแบบลูกเสือ ผู้บริหารโรงเรียนสร้างความตระหนักในการจัดกิจกรรมลูกเสือให้แก่ครูบุคลากรและให้ผู้บังคับบัญชาลูกเสือแต่งเครื่องแบบลูกเสือเพื่อเป็นแบบอย่างแก่ลูกเสือในโรงเรียน 6. ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนดำเนินงานพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนตามกระบวนการ 5 ขั้นตอนคือ ด้านการรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล ด้านการคัดกรองนักเรียน ด้านการส่งเสริมและพัฒนานักเรียน ด้านการป้องกันและช่วยเหลือนักเรียน และด้านการส่งต่อนักเรียน โรงเรียนมีกลยุทธ์สู่ความสำเร็จของระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน 7. สถานศึกษาปลอดภัย มีองค์ประกอบที่สำคัญของการสร้างความปลอดภัยในโรงเรียน ประกอบด้วย 4 ด้านดังนี้ 1. การคุ้มครองและช่วยเหลือเด็ก 2. การป้องกันภัยจากสิ่งแวดล้อม อุบัติเหตุ ภัยพิบัติ โรคภัยไข้เจ็บ สื่อ 3. การป้องกันอันตรายจากบุคคล 4. การสร้างความสัมพันธ์อันดีในโรงเรียน โรงเรียนมีการป้องกันเหตุอัคคีภัย โดยการติดตั้งเครื่องตัดกระแสไฟฟ้าอัตโนมัติ มีห้องพยาบาลและอุปกรณ์ในการปฐมพยาบาลเบื้องต้นในสถานศึกษา การอำนวยความสะดวกแก่นักเรียนในการเดินข้ามถนนจากผู้ปกครองในชุมชน จัดครูเวรประจำวัน จัดจุดคัดกรอง จุดล้างมือ สำหรับนักเรียน ครู ผู้ปกครองที่เดินทางเข้าโรงเรียน อย่างเพียงพอตามมาตรการเฝ้าระวัง การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโคโรนา 2019 8. โรงเรียนต้นแบบอาหารกลางวันในโรงเรียน โรงเรียนบ้านละเวี้ยสามารถบริหารจัดการอาหารกลางวันได้ดี มีประสิทธิภาพ นักเรียนมีอาหารกลางวันที่มีคุณภาพ มีสารอาหารครบถ้วนทั้ง 5 หมู่ มีความสะอาดรับประทานทุกวันตลอดปีการศึกษา 9. โรงเรียนต้นแบบสภานักเรียน ในการจัดกิจกรรมสภานักเรียน เพื่อเป็นการส่งเสริมให้นักเรียนได้ฝึกฝน ให้รู้จักการแสดงออก มีการเป็นผู้นำผู้ตามในสังคม การอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุข มีกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมสร้างเสริมความรู้สึกรัก และเห็นคุณค่าในตนเอง กิจกรรมเสริมสร้างนิสัยการทำประโยชน์เพื่อสังคม กิจกรรมเลือกตั้งสภานักเรียน กิจกรรมหน้าเสาธง กิจกรรมรักษาความสะอาด กิจกรรมส่งเสริมวินัยนักเรียน กิจกรรมส่งเสริมคุณธรรม 10. โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข การดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง โดยใช้แนวคิดและหลักการของ4ประสาน 2ค้ำ ซึ่ง4ประสานได้แก่ ผู้บริหารสถานศึกษา ผู้แทนครู อาจารย์ ผู้แทนผู้ปกครอง ผู้แทนนักเรียนนักศึกษา และส่วนของ2ค้ำได้แก่ ตำรวจและพระสงฆ์ 11. โรงเรียนต้นแบบสหกรณ์ การจัดกิจกรรมสหกรณ์โรงเรียนบ้านละเวี้ย จะช่วยเพิ่มพูนความรู้และทักษะให้แก่นักเรียนทางด้านภาษาไทยและคณิตศาสตร์ ด้วยการบูรณาการการเรียนการสอนกับวิชาหลักของโรงเรียน ได้แก่ กิจกรรมส่งเสริมการเกษตรและอาชีพ กิจกรรมร้านค้าสหกรณ์ กิจกรรมออมทรัพย์ กิจกรรมการศึกษาและสวัสดิการ กิจกรรม1โรงเรียน1กิจกรรมเด่น ส่งเสริมด้านโครงงานอาชีพ เครื่องประดับศิลาภรณ์ เพื่อฝึกทักษะทางด้านอาชีพให้แก่นักเรียน นักเรียนสามารถนำความรู้ที่ได้จากการเรียน และประสบการณ์การปฏิบัติ ไปใช้ประโยชน์ในการประกอบอาชีพได้อย่างเหมาะสม โรงเรียนปลอดขยะ การคัดแยกขยะ และการนำขยะกลับมาใช้ประโยชน์ใหม่ และนำมาใช้ในชีวิตประจำวัน รวมทั้งให้ความร่วมมือในกิจกรรม จากโครงการโรงเรียนปลอดขยะที่โรงเรียนจัดทำขึ้น
น้ำหนึ่งนั้นยังฟังใจไม่คลาย ละเวียแดนไพร สุขใจเสียจริงบ้านป่า แรกเริ่มเดิมทีหมู่บ้านเรานี้ยากจนหนักหนา มองดูเห็นมีแต่ป่าการศึกษา ไม่เคยได้รู้ ละเวียบ้านป่าเดี๋ยวนี้กลับกลาย มีโรงเรียนอนามัย ถนนใหญ่ชนประทานมาสู่ มีการศึกษาพัฒนาตามคำสอนครู เด็กๆได้มีความรู้ก็เพราะครูปูชนีของไทย เด็กจากท้องนา จบการศึกษาเข้าสู่กรุงเทพ บางคนเป็นช่างตัดเย็บ บางคนก็ ขายข้า เลยลืมบ้านทุ่ง หลงเมืองกรุงไม่อยากกลับมา ปล่อยให้ลุงป้านาอา ต้องก้มหน้าทำนาต่อไป ละเวียแดนไพรสดใสกว่าเดิม เพราะมีไฟฟ้ามาเสริม เพิ่มเติมสีสันเสียใหม่ นับต่อแต่นี้ตู้เย็นทีวีพัดลมมีใช้ ดินแดนบ้านป่าพงไพร กลับเป็นสดใส ได้พัฒนา เด็กจากท้องนา จบการศึกษาเข้าสู่กรุงเทพ บางคนเป็นช่างตัดเย็บ บางคนก็ ขายข้าว เลยลืมบ้านทุ่งหลงเมืองกรุงไม่อยากกลับมา ปล่อยให้ลุงป้านาอาต้องก้มหน้า ทำนาต่อไป ละเวียแดนไพรสดใสกว่าเดิม เพราะมีไฟฟ้ามาเสริม เพิ่มเติมสีสันเสียใหม่ นับต่อแต่นี้ตู้เย็นทีวีพัดลมมีใช้ ดินแดนบ้านป่าพงไพร กลับเป็นสดใส ได้พัฒนา